อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจสายแหนมครับผมมีแหนมตุ้มจิ๋วครับแล้วก็ใบชะพูครับผมจะนำทั้งสองอย่างมารวมกันครับกับเมนูนี้เลยครับตำแหนมชะพูกรอบหน้าตาและขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็ทำตัวใบชะพูกันก่อนเลยครับทอดใบชะพูให้กรอบด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่น้ำเย็นลงไปครับ นำใบชะพูของเราชุบลงไปในแป้งครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรานำลงทอดเลยครับ ตอนนี้ใบชะพูของผมเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันครับแล้วก็ซับไว้ครับ ตอนนี้ใบชะพูกรอบของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้หลังจากนี้เรามาตำแหนมกันครับเริ่มจากใส่กระเทียมลงไปครับ พริกขี้หนูครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะขามครับน้ำมะนาวครับ ถั่วลิสงครับ ถั่วฝักยาวครับ มะเขือเทศครับ เปลือกมะนาวครับ แหนมตุ้มจิ๋วครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ จัดจานกันครับ วางใบชะพูกรอบของเราลงไปครับ ใส่ตำแหนมลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ